ซากุชิก็อยู่ไหน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสลามของพี่พลอยกันนะคะ มาดูกันเลย
ซากุชิก็อยู่ไหน
นี่นะคะ ก็ใส่ถุงไว้อย่างเรียบร้อยเลย ของพี่พลอยของจริงเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันมองไม่เห็น
ไปไป
เดี๋ยวเราไปนั่งใกล้ๆไฟค่ะก็นี่เลยนะคะ ก็เหมือนในใน ไอ จี หรือใน YouTube ที่เขาลงกันนะคะ ห้ามรับประทานล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังเล่นนั่นเอง พี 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 เอส ดี Shop นะคะ พี่พลอย นี่สลามพี่พลอยจริงๆนะคะ ไม่เป็นสติกเกอร์มานะ ของแท้เลย ก็แกะแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวกัน กลิ่นปานกลางไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แม่ ก็จะมารีวิวกันเลย อุ่นๆอะ เป็นสีมุกนะคะ สีฟ้าแผ่ด้วย ขอเล่นหน่อย เฮ้ยนิ่มอ่ะ สีมุกมากเลยอ่ะ แผ่เวอร์เลย แผ่มาก ก็คือเพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้กำลังเล่นสกุชชี่นะ อย่าบีบให้มีรอย อย่าบีบให้มีตำหนิแล้วกันแหละ เมื่อกี้บอกเพื่อนนะ แผลมากเลย จะบอก เป็นสีมุกฟ้า
แกมีสกุชี่เยอะกว่านี้ไหมอ่ะ
เขาไม่ได้เขาเพิ่งสะสมเอง โอ้ยเรารีวิวไปแล้ว ก็แห่มากเลย
รีวิวเสร็จแล้วมาเล่นกันนะ
กลิ่นก็หอมอยู่นะคะ จะแผ่ให้ดูกัน
ของกินหน่อยแล้วก็
กินดิ แบบนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวจะแผ่ให้ดูกันเลย คือมันแผลมากถึงกับแผลมากของมากตัวเท่าเราแล้วนะเนี่ย แผลมากเลยอ่ะอู้ ดูดูดู คือมันแผลมากไม่รู้จะพูดยังไง โอ๊ย ก็คือ เป็นสูตรที่ยืดเท่าที่จะยืดที่สุดในโลกได้เลย คงจะเป็นสลามที่ยืดที่สุดในโลกนะเนี่ย ยืดมากเลยนะ ปกติสลามเราก็ไม่ยืดเท่าคนเลยอู้ขาดไปแล้ว มันหนักนะมันถ่วงน้ำหนักไม่ไหว เป็นสีมุกฟ้า แผ่แผ่แผ่ โอ้ยแผ่มากเลย ตกแยะ นี่นะคะ ก็อยู่ตรงแสงมันจะเห็นชัดกว่า อุ้ย นี่นะคะ ยืดด้วย อ่ะคุณยืด ก็อันนี้เป็นเพื่อนเรานะเพื่อนเรายืดให้อยู่ ถือว่าเล่นกระโดดเชือกได้เลยนั่นเอง เป็นสูตรที่ยืดมาก โอ้ยติดนาฬิกา โอเค เออเดี๋ยวเราจะเอาให้อ่านนะมันมีแสงแล้วมันจะมองเห็นชัดกว่า ของพี่พลอยนั่นเอง แผ่มาก อุ้ย แตกแล้วขาดเรียบร้อย เราจะไปถ่ายข้างล่างกันนั่นเอง ตรงนี้เลย แผ่ให้ดู เราจะทำเป็นเป่าให้ดูกัน ไว้เป่าไม่ได้
นี่ก็ของพี่พลอยนั่นเนี่ย
จริงอ่ะ
ไม่รู้ดิ น่าจะ ทำไมเหรอ ถ้าเขาบอกกันจะเป็นยังไง
แกบอกว่าแกทำไม่ใช่เหรอ
ก็เขาจำผิดไง ก็อันนี้เขาทำมันนั้น แล้วมัน อืม ถ้าถ้าเขาจำผิด
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เขาจำผิดหรือเปล่านี่แหละเพราะว่าที่เขาทำ
บ๊ายบายค่ะ